สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Life ปี 1999 ว่าด้วยเรื่องราวของชายผิวดำสองคนที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าคนตายจนต้องติดคุกตลอดชีวิต เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่สุสานนักโทษ หลังจากที่บาทหลวงและผู้คุมทำพิธีสวดส่งวิญญาณเสร็จก็ให้นักโทษฝังศพให้เรียบร้อย โดยมีตาเฒ่าที่นั่งรถเข็นคนนี้ดูอยู่ไม่ห่างสองศพนี้ถูกไฟคลอกตายเมื่อวาน พวกเขามีนามว่าเลกับคลอด เป็นคู่หูที่ตาเฒ่ารู้จักดี ตาเฒ่าเทเหล้าลงหลุมเพื่อนทั้งสองเพื่อบอกลาครั้งสุดท้าย ซึ่งเหล้านี้ก็เป็นเหล้าที่พี่เรทำขึ้นเอง ถึงจะเถื่อนแต่เทียบเท่ามาตรฐานของแพงได้ไม่เบา แล้วตาเฒ่าก็เล่าเรื่องราวของสองเพื่อนซีเลกับคลอดให้นักโทษรุ่นน้องฟัง ย้อนกลับไปที่ฮาเร็มในปี 1932 ที่คลับสแปงกี้ คนแรกที่จะพูดถึงก็คือพี่เร พ่อหนุ่มหน้าตากะล่อน พี่แกชอบมาเที่ยวที่นี่ถึงแม้จะติดหนี้เจ้าของคลับอยู่ก็ตาม และคนที่สองหนุ่มเจ้าสำอางที่ชื่อว่าคลอด คืนนี้พี่แกพาแฟนสาวมาฉลองที่พี่แกได้งานใหม่ที่ธนาคาร แต่ก็ด้านโดนเจ้าหนี้มาตามทวง แม่งเอาเงินไปหมดเปล่าไม่เหลือให้เช็คบิลสักบาท ด้านพี่เรที่เข้าห้องน้ำมาเจอพี่คลอดก็ตีเนียนแอบทำเป็นคนรู้จักก่อนจะแอบจิกกระเป๋ากะจะเอามาจ่ายหนี้ให้เจ้าของคลับแต่กระเป๋าโบเบสุดท้ายพี่เรพี่คลอดเลยถูกเจ้าของคลับจับตัวมา เขาสั่งให้ลูกน้องจับพี่คลอดจุ่มน้ำไม่พวกนายจะทำอะไรในน้ำนี่มีหนูด้วย ฉันเกลียดหนูไม่ตุ้มขณะที่พี่คลอดกำลังจมอยู่ในน้ำพี่เรก็พยายามหาทางเอาตัวรอด พี่แกรู้จักกับเจ้าของคลับเป็นการส่วนตัวเลยเสนอไอเดีย ฉันมีเหล้าลำเถื่อนจากมิสซิสซิปปีราคาดี ฉันสามารถหาเพิ่มได้อีก ถ้านายยอมหุ้นกับฉัน ฉันขอแค่เงินทุนกับรถกระบะ แล้วฉันจะไปเอาของมาให้ภายใน2 วัน พร้อมผู้ช่วยสักหนึ่งคน ได้ แต่ถ้านายหักหลังฉันแล้วก็ ฉันเอานายตายแน่ แล้วเจ้าของคลับก็ให้พี่เลเลือกลูกน้องไปหนึ่งคน แต่พี่เรขอเลือกพี่คอร์ดพี่คลอดเลยรอดตาย แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางไปมิสซิสซิปปี บนรถไอพีเลเนี่ยก็ฟอยไม่หยุดแม่งเล่าเรื่องคลับในฝันให้พี่คลอดฟัง ฉันอยากเปิดคลับของตัวเองและเรียกมันว่า Ray's Boom Boom Room เป็นไงฟังดูดีใช่ไหมน่าตื่นเต้นเลยอะเด้ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเรียกที่ท่านเรียก พี่คลอดนางเงียบกริบไม่ตอบอะไร เพราะพี่แกไม่อยากคุยไม่อยากรู้จักกับพี่เล เลิกพูดมาสักที ฉันไม่อยากฟัง ฉันอยากรีบทำงานนี้ให้จบแล้วกลับไปนิวยอร์กให้ทันเวลาเริ่มงานของฉัน แล้วนายทำงานอะไรอะพนักงานธนาคาร จริงอะงั้นถ้าฉันขอกู้เงินจะผ่านไหมนายมีอะไรมาค้ำประกันนะนี่ไงนาฬิกาโบราณของพ่อฉัน ดูเหมือนของเก๊มากกว่า น้อยนี่ของแท้นะเว้ย ไม่เห็นเหมือนเงินกู้ไม่อนุมัติได้ งั้นนายก็อย่าหวังว่าจะเข้ามาที่เรบูมบูมรูมไม่มีบูมบูมรูมซะหน่อย ก็เมื่อมีไงถ้ามีแล้วกูไม่ให้เข้าแน่ แม่งตีกันตลอดทาง จนมาถึงปั๊มน้ำมันก็แวะหาอะไรกินรองท้อง แต่ดูเหมือนร้านนี้จะห้ามคนดำเข้า พี่เรที่เห็นบรรยากาศมาคูก็รีบชวนพี่คลอดออกจากร้าน แต่ไอพี่คลอดไม่ยอม ไม่ค่ะขอซื้อพายสัก2 ชิ้นจะเป็นไรปะหิวจะตายห่า จะกินพายหรือลูกปืนกูเลือกมา ไม่กินดีกว่าครับ เจออาเจชักปืนขึ้นมาทีแล้วแม่งเพ่นก็แทบไม่ทัน แล้วทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงมิสซิสซิปปี หลังจากได้เหล้าเถื่อนมาเต็มคันรถหักค่าน้ำมันแล้วก็ยังมีเงินเหลือ พี่เลเลยชวนพี่คลอสไปเที่ยวผับแถวๆนั้น ไอพี่คลอสเนี่ยปากบอกไม่อยากไป แต่พอเจอสาวออยแล้วเคลิ้มเชะเมิง ด้านพี่เรก็เล่นไพ่เพลินๆเพลินจนหมดตูดแม้แต่นาฬิกาพ่อก็ไม่เหลือ พี่เรโดนลุงแว่นโกง ส่วนพี่คลอสก็โดนสาวหลอกเอาเงินแม่งหมดตูดกันทั้งคู่ กลับบ้านไงละทีนี้สภาพ ในด้านลุงแว่นหลังจากที่ต้มพี่เลจนเปื่อยก็ออกมาเจอนายอำเภอคู่อริเลยมีเรื่องกันลุงแว่นเนี่ยฝากรอยแผลไว้บนหน้านายอำเภอเลยถูกนายอำเภอฆ่าทิ้ง ซึ่งศพของลุงเนี่ยก็ด้านล้มลงไปชนกับพี่เลพี่คลอสที่เดินผ่านมาพอดี ไอพี่เรเนี่ยจำลุงแว่นได้แม่งเลยพยายามล้วงกระเป๋าหานาฬิกาของพ่อแต่มันไม่อยู่แล้วและในตอนนั้นเองก็มีคนเข้ามาเห็นจึงเข้าใจผิดคิดว่าพวกพี่แกเป็นคนทำและจับส่งตำรวจ ซึ่งก็เข้าทางนายอำเภอแม่งโยนความผิดให้พี่เลพี่คลอดข้อหาฆ่าคนตายแถมยังคนเหล้าเถื่อนทำให้ศาลตัดสินให้พวกพี่แกติดคุกตลอดชีวิต
ไม่เราไม่ได้ทำติดคุกตลอดชีวิตงั้นเหรอ
เราไม่ได้ทำไม่เราไม่ได้ฆ่าคนปล่อยเรา สองคู่หูแหกปากโวยวายขณะที่นายอำเภอนั่งยิ้ม แล้วพวกพี่แกก็ย้ายไปอยู่เรือนจำมิสซิสซิปปีแคมป์ที่ 8 ที่นี่ไม่มีรั้วกั้น แต่มีแนวปืนที่พร้อมจะยิงทุกคนที่ย่างเท้าออกไปนอกเขต ไม่ว่าจะพยายามหนีหรือแค่สะดุดล้มก็จะถูกยิง พวกนายเป็นสมบัติของรัฐมิสซิสซิปปีแล้ว ฉะนั้นฉันมีสิทธิ์ที่จะบังคับพวกนาย ระหว่างที่ผู้คุมสาธยายไอพี่คอร์สพี่เลก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ และนี่ก็คือมือขวาของผู้คุมเป็นนักโทษชั้นดีที่ทำหน้าที่ดูแลนักโทษ ใครขัดคำสั่งพี่แกก็เหมือนขัดคำสั่งผู้คุมด้วย เมื่อแนะนำกฎต่างๆเสร็จผู้ช่วยก็พานักโทษใหม่เข้าโรงนอน ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ตาเฒ่าได้เจอกับพี่เลพี่คลอด แค่เห็นหน้าสองคู่หูตาเฒ่าก็รู้ทันทีว่าเป็นพวกไอ้ขี้แพ้ไม่เอาไหน แต่ดูเหมือนเขาจะคิดผิดเพราะพี่เรพี่คลอดแตกต่างจากนักโทษคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิง นอกจากเป็นหนุ่มนิวยอร์กที่อ่านหนังสือออกแล้วยังเป็นไอ้ขี้โม้ก็แต่ละคนติดคุกจากคดีโหดๆทั้งนั้น อย่างตาเฒ่าเนี่ยก็ฆ่าคน พี่แว่นหันศพน้องสาว เจ๊แต๋วถลกหนังเจ้าของบ้านเช่าและวางยาฆ่าพ่อแม่ตัวเอง แม่งน่ากลัวขนาดนี้ พี่เลพี่คลอสเลยต้องแอ๊บว่าฆ่าคนบ้าง พวกเราเนี่ยสายโหดตัวจริงฆ่าคนไม่เลือก ใช่ ตายมาหลายศพแล้วเดือนเนี่ย ถ้าพวกนายอ่านหนังสือพิมพ์ละก็จะเจอชื่อเลกับคลอดและไอพี่เลเนี่ยก็เล่นใหญ่ปากดีจนไปมีเรื่องกับพี่ยักษ์นักโทษเก่า คุณพี่ตัวแค่นี้จะไปสู้อะไรได้ แม่งโดนอาจนอนเป็นผักอยู่ที่พื้นสิฮะ แล้วก็ถึงวันเยี่ยมญาติ วันนี้นักโทษต่างคึกคักเพราะได้เจอครอบครัว พี่คลอดเองก็ได้เจอแฟนสาว เธอมาบอกความคืบหน้าเรื่องที่พี่คลอดขอให้เธอไปพบญาติที่เป็นทนาย เขาจะช่วยยื่นอุทธรณ์ให้ แต่ฝากถามมาว่าจะให้ช่วยเรเพื่อนคุณด้วยไหม เลกิบสันนะไม่ เขานี่แหละสาเหตุที่ทำให้ผมต้องมาติดอยู่ที่นี่ อีกอย่างเขาก็มีประวัติยาวเหยียดขืนยื่นอุทธรณ์ให้เขาด้วยผมไม่ได้ออกไปแน่ ตัดมาที่พี่เรก็กำลังโม้เรื่องคลับในฝันบูมบูมรูมให้เพื่อนนักโทษฟัง พี่แกเริ่มสนิทกับคนอื่นๆ จนได้แผนที่ที่ไว้ใช้หนีออกจากเรือนจำมาเลยเอามาบอกพี่คลอดแต่พี่คลอดไม่เอาด้วย ต่อไปนี้ไม่มีคำว่าเรา ฉันกับนายไม่เกี่ยวข้องกันเข้าใจไหมพี่คลอดเมินแผนของพี่เลเพราะคิดว่าเดี๋ยวก็ได้ออกจากเรือนจำแล้ว ตกดึกเพื่อนๆนักโทษที่นอนไม่หลับก็ขอให้พี่เลเล่าถึงคลับบูมบูมรูมอีกครั้ง พี่เรก็เล่าได้สนุกจนทุกคนจินตนาการตามว่าตัวเองได้เข้าไปเที่ยวคลับแห่งนั้น มันช่าง happy เจ๊แต๋วเป็นนักร้อง พี่ยักษ์เป็นคนเฝ้าประตูตาเทาหลีสาวๆ พี่ห้อยเล่นโป๊กเกอร์ พี่แวนตีกลองส่วนในพี่คลอสได้เป็นแค่บ่อย ทุกคนหัวเราะเยาะสนุกสนานกับเรื่องเล่าของพี่เล จนกระทั่งมีคุณตำรวจบุกเข้ามาที่คลับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใคร ผู้ช่วยผู้คุมนั่นเองฮะหยุดโม้แล้วนอนกันได้แล้วทำไมหยุดพูดถึงบูมบูมรูมได้ไปนอนในคุกแน่ นอนแล้วครับ เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พี่คอสได้รับจดหมายจากทนาย ตกบ่ายก็มาทำเป็นชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศกับพี่เล ซึ่งพี่เรเรารู้ทัน นายต้องการอะไร พ่อฉันบอกว่าถ้ามีไอ้สารเลวคนไหนมาชวนคุยเรื่องดินฟ้าอากาศแล้วก็ให้เอามือกุมกระเป๋าตังค์ไว้ พ่อมึงนี่ต้องเป็นคนฉลาดมากแน่ๆ ไม่ต้องพูด มึงต้องการอะไรกันแน่ คือนายยังมีแผนที่ที่จะใช้หนีอยู่ไหมถ้านายหนีฉันขอไปด้วย เราจะหนีด้วยกัน เรางั้นเหรอ ตอนแรกมึงบอกไม่มีเรา ทีงี้ละมาเรา ได้รับข่าวร้ายจากจดหมายละสิท่าไอ้มืด ก็ใช่ ลูกพี่ลูกน้องของฉันชื่อเมลวิน เป็นทนาย ฉันเลยขอให้เขายื่นอุทธรณ์แต่ถูกปฏิเสธ แถมแฟนฉันดันไปตกหลุมรักกับเมลวินและกำลังจะแต่งงานกัน สมน้ำหน้า เป็นกูกูก็เลือกเมลวิน อ้าวไอ้นี่ปากหมา คุยกันได้สักแป๊บไอ้สองคู่หูแม่งก็ตีกันเฉย จนผู้ช่วยต้องเข้ามาห้าม พี่เรเลยใช้จังหวะนี้แอบจิกหินนับจำนวนนักโทษออกจากกระเป๋าผู้ช่วย2อัน ก่อนจะส่งซิกให้พี่คลอดทำเอาพี่คลอดก็ยิ้มไม่หุบจะได้เป็นอิสระละไฟ แล้วพวกพี่แกก็พากันหนีออกจากเรือนจำ แต่พี่เรเนี่ยมันวาดแผนที่มั่วเลยต้องวิ่งแบบไร้จุดหมาย ซึ่งสุดท้ายก็ถูกจับได้ผู้คุมพาพี่เรพี่คลอดมารายงานตัวกับพัสดีใหญ่ พัสดีก็ถามแม่โรสลูกสาวตัวน้อยว่าจะให้ลงโทษอะไรดี แม่โรสก็เสนอให้ขังมืดไปเลยสิคะ พี่เรพี่คลอดจึงถูกจับขังห้องมืด1อาทิตย์ ตาเฒ่าบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่พี่เลพี่คลอดหนี และแน่นอนมันไม่ใช่ครั้งสุดท้าย 12 ปีผ่านไป ขณะที่โลกภายนอกเกิดสงครามวุ่นวาย ในคุกก็ยังมีนักโทษหน้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆ อย่างรอบนี้ก็มีพ่อหนุ่มหน้าหวานที่ชื่อแคนเกตไร เขาพูดไม่ได้แต่เล่นเบสบอลเก่งอย่าบอกใคร เรียกได้ว่าอึ้งแดกกันทั้งเรือนจำ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดี เพราะปีนี้มีการแข่งเบสบอลของนักโทษแต่ละแคมป์ พี่คลอดเคยเล่นเบสบอลมาก่อน ผู้คุมเลยมอบหมายให้เป็นผู้จัดการทีม พี่แกต้องพาเพื่อนนักโทษซ้อมเบสบอลทุกวัน ส่วนเรื่องงานก็ห้ามขาด พี่คลอดพี่เลและชาวแก๊งต่างก็แวะเวียนมาช่วยทาสีที่บ้านของพัสดี รอบนี้บังเอิญเจอแม่โรสลูกสาวของพัสดีด้วย ตอนนี้เธอโตเป็นสาวสวยสะพรั่ง เธอเพิ่งกลับจากฮันนีมูนกับสามี แต่ละคนเนี่ยมันแอบมองกันใหญ่ ไอพี่แคนน้องใหม่นี่จ้องตาไม่กระพริบ จนพี่เรต้องรีบห้าม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้องได้แต่หันไปมองทางอื่นบ้าง แล้วค่อยเหลือบมามองไหมจ้องขนาดเนี้ยเดี๋ยวพ่อก็ยิงกระบาลให้หรอกดูมันพูดแล้วยังไม่ละสายตาอีก จนลูกสาวพัสดีมองกลับมา หลายเดือนผ่านไประหว่างที่แก๊งนักโทษกำลังซ้อมเบสบอลอยู่นั้นก็มีแมวมองนักเบสบอลมาตามดูพี่แคนเกตไรเพราะได้ข่าวว่าฝีมือดีซึ่งถ้าเห็นแววรุ่งเนี่ยเขาก็จะหาวิธีพาพี่แคนออกจากคุกไปเล่นเบสบอลมืออาชีพไอพี่คลอสที่ได้ยินเนี่ยก็หูผึ่งเลยฮะด้านพี่แคนก็มัวแต่ยืนบิดไปมาส่งยิ้มหวานให้ลูกสาวพัสดีเธอกำลังตั้งท้องแต่ก็ส่งยิ้มกลับมาให้พี่แคนเช่นกันพี่คลอสที่เดินมาเห็นเนี่ยห้ามแทบไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายทำแบบนี้ไม่ได้อย่าไปมองเธอมาซ้อมกันดีกว่าถ้าวันนี้นายตีเบสบอลได้ดีแล้วก็นายอาจเป็นตัวนำทางให้เราได้ออกไปจากที่นี่มาเถอะคิดถึงชัยชนะซึ่งเมื่อถึงเวลาพี่แคนเกตไรก็หวดลูกได้สวยจนแมวมองถึงกับอึ้งข้างสนามนี่เฮกันใหญ่เล่นจบแมวมองก็มานั่งคุยกับพี่เลพี่คลอดเขาเล่นได้ดีมากเชื่อผมเถอะในอีก5 ปีข้างหน้าจะมีคนผิวสีได้เล่นในทีมใหญ่ๆส่วนผมก็คงตกงานโอ้โหให้ตายเหล้านี่แรงใช้ได้ใช่เลทำขึ้นเองเขาใช้ผิวมันฝรั่งและกากน้ำตาลได้เยี่ยมมากพี่คลอดพูดชมพี่เลให้แมวมองฟังและก่อนจะแยกย้ายสองคู่หูก็กำชับให้แมวมองช่วยพูดถึงพวกพี่แกในทางที่ดีด้วยเพราะพวกพี่แกนี่แหละที่ปั้นแคนเกตไรขึ้นมาแมวมองก็รับปากว่าจะช่วยพูดดูเหมือนอนาคตที่สดใสกำลังรอพวกพี่แกอยู่แต่จู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเมื่อลูกสาวพัสดีคลอดลูกออกมาตัวดำปีดทำเอาพัสดีหัวร้อนเรียกแก๊งพี่คลอดออกมาก่อนจะเอาหน้าหลานสาวไปเทียบหน้านักโทษแต่ละคนเพื่อดูว่าใครเป็นพ่อแต่ไอ้นี่ก็ไม่เหมือนนี่ก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ได้แต่พอมาถึงหน้าพี่แคนเกตไรไงเหมือนกันอย่างกับแกแม่รถถึงกับรีบบอกให้พ่อเอาลูกคืนมาก่อนที่เขาจะรู้ความจริงส่วนพี่แคนเกตไรก็ได้แต่ยืนหัวเราะคำทำไมกันนายรู้แล้วว่าใครเป็นพ่อพี่แคนเกตไรพยักหน้างึกงึกใครบอกมาเดี๋ยวนี้ผมเป็นพ่อครับพี่เรก้าวเท้าออกมาจากแถวผมต่างหากพ่อเด็กพี่คลอดก้าวเท้าตามผมเป็นพ่อเด็กครับผมต่างหากผมเองผมด้วยเพื่อนๆนักโทษต่างก้าวเท้าออกมาตามทำเอาพัสดียิ่งหัวร้อนและอับอายจนขับรถหนีไปและไม่เคยกลับมาที่เรือนจำอีกเลยพี่แคนเกตไรก็ได้แต่ยืนมองเมียและลูกจากไปและเพื่อฉลองการจากไปของพัสดีที่เรือนจำก็จัดปาร์ตี้เล็กๆพี่เลจัดการเรื่องเหล้าส่วนพี่คลอสจัดการเรื่องผู้หญิงถึงนี่ไม่ใช่คลับบูมบูมรูมแต่ก็ใกล้เคียงเลยทีเดียวแต่ในขณะที่หลายๆคนกำลังมีความสุขก็มีบางคนกำลังเป็นทุกข์เจ๊แต๋วบอกกับพี่เลว่าพ้นโทษแล้วแต่เขาไม่อยากออกไปเพราะไม่รู้จะไปทำอะไรและไม่อยากให้แม่เห็นเขาในสภาพนี้ซึ่งไม่ว่าพี่เรจะพูดปลอบใจยังไงก็ไม่ได้ช่วยให้เจ๊แต๋วรู้สึกดีขึ้นเลยตัดสินใจทำอะไรบ้าๆเจ๊แต๋วถอดผ้าคลุมผมออกก่อนจะวิ่งตรงออกไปนอกรั้วเพื่อนๆที่เห็นต่างตะโกนเรียกสุดเสียงแต่เจ๊ไม่ฟังและถูกยิงในที่สุดทุกคนตกใจไม่เว้นแม้ผู้คุมส่วนแฟนเจ๊แต๋วก็รีบเดินออกไปดูโดยไม่สนใจว่าจะถูกยิงหรือไม่ทุกคนต่างโศกเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยิ่งพี่เรพี่คลอสนี่ยิ่งเศร้าหนักเมื่อรู้ว่ามีเพียงพี่แคนเกตไรที่ได้ออกจากเรือนจำไปเล่นเบสบอลนี่มันอะไรกันทำไมไม่มีชื่อฉันกับเรในใบอภัยโทษคุณไม่ได้พูดถึงพวกเราในทางที่ดีเหรอฉันพูดแล้วทั้งคู่เลยแต่ความจริงก็คือใบอภัยโทษไม่ใช่ถูกๆแคนเกตไรตีบอลได้และพวกนายทำอะไรได้ก็เราเป็นคนสอนเขาทั้งวันทั้งคืนเพื่อเกมนั่นไงพอเถอะเพื่อนมันจบแล้วปล่อยมันไปพอพี่เรห้ามพี่คลอสเลยเงียบและบอกลาพี่แคนเกตไร เมื่อพี่แคนจากไปพี่เลก็บอกแผนการหนีใหม่ มีเครื่องบินพ่นยาที่โรงนาเราแอบหนีไปได้ พอเธอเร ฉันไม่มีอารมณ์ฟังเพราะแผนการหนีของฉันมันจบไปแล้ว และนายก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันมาอยู่ในที่ห่วยแตกนี่ นายมันก็เหมือนกับพ่อของนาย นายว่าไงนะ ทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันรุนแรง ซึ่งตั้งแต่วันนั้นสองคู่หูก็ไม่คุยกันอีกเลย ทุกคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองขณะที่โลกภายนอกยุติสงคราม พี่เลก็ยังคงหาทางหนี พี่แกแอบขับเครื่องบินพ่นยา แต่สุดท้ายก็ตูม เครื่องบินตก โชคดีที่รอดตาย แต่ก็ถูกจับขังห้องมืด วันเวลาพ้นผ่าน เพื่อนๆนักโทษก็ค่อยๆจากไปทีละคน 28 ปีต่อมาตาเฒ่าก็ได้ย้ายไปอยู่สถานพยาบาล ส่วนเรื่องราวของสองคู่หูก็ถึงจุดเปลี่ยน มีอยู่วันหนึ่งพี่คลอดแอบหนีออกไปกินพายของชาวบ้านแถวนั้นเลยถูกทำโทษให้ยืนอยู่บนขวดเบียร์ ผู้คุมสั่งให้พี่เรคอยถือปืนเฝ้าพี่คลอดไว้ ถ้าเขาลงจากขวดเมื่อไหร่ให้ยิงตูดได้เลย แต่พี่เลไม่อยากทำ สุดท้ายได้ถูกทำโทษไปด้วย ซึ่งนี่ก็ทำให้สองคู่หูได้พูดคุยกันอีกครั้ง มันช่างยาวนานเหลือเกินที่ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะของเพื่อน ฉันดีใจนะที่ได้คุยกับนาย ฉันก็เหมือนกัน แล้วหลังจากวันนั้นสองคู่หูก็ได้ย้ายไปอยู่คฤหาสน์ของพัสดีและทำงานช่วยพัสดียามแก่ ซึ่งโชคชะตาก็นำพาให้พี่คลอดพี่เลได้เจอกับนายอำเภอสารเลวที่ใส่ร้ายพวกพี่แกอีกครั้ง แม่งได้เลื่อนยศมีชีวิตสุขสบาย อย่างวันนี้ก็มายิงนกเล่นกับพัสดี ไอตอนแรกพี่เลก็กะจะปล่อยผ่าน แต่พอเห็นว่านาฬิกาโบราณของพ่ออยู่กับนายอำเภอ พี่เรก็ทนไม่ได้ เลยรีบถามว่าได้มาจากไหน นายอำเภอก็โกหกว่าเมียให้มา เมียคุณคงฝากรอยแผลไว้บนหน้าด้วยสินะ ว่าไงนะ ฉันฆ่านายแน่ ถ้าพูดถึงรอยแผลฉันอีกครั้ง พัสดีได้ยินเสียงเอะอะก็รีบเดินมาดู เกิดอะไรกันขึ้น ฉันคิดว่าฉันน่าจะสั่งสอนไอ้มืดนี่ เรื่องกิริยามารยาท พี่เรหัวร้อนซัดนายอำเภอลงไปนอนก่อนจะชักปืนขึ้นมา ว้าวใจเย็นเพื่อนนายจะทำเราเดือดร้อนนะเขาพูดถูกเลย วางปืนซะ ไม่งั้นฉันจะยิงนาย งั้นเราก็กำลังจะมีการฆ่าหลายศพ เดี๋ยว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 ใจเย็นเลย ฉันก็อยากเห็นมันตาย แต่ไม่อยากให้นายต้องตายไปกับมัน ส่งปืนมาให้ฉัน ไม่ มันขโมยนาฬิกาของพ่อฉันไป มันเป็นคนฆ่าวินสตัน บอกความจริงเข้าไปสิ ที่เขาพูดมีความจริงบ้างหรือเปล่านายอำเภอ พัสดีหันไปถามนายอำเภอ แล้วมันจะต่างกันตรงไหนล่ะ อย่างน้อยรัฐมิสซิสซิปปีก็ได้แรงงานถูกๆ40 ปีอือหือไอ้สารเลว แกพากชีวิตพวกเราไปมากพอแล้ว เล่ส่งปืนมาให้ฉัน ฉันจะฆ่ามันเอง มามามาไม่ใจเย็น
ไม่
เอาปืนมา
ไม่ใจเย็นเพื่อน
ขณะที่สองคู่หูยื้อแย่งปืนนายอำเภอก็จะชักปืนขึ้นมายิงพี่เลพี่คลอสจากข้างหลัง โป้ง แต่โดนพัสดียิงตายคาที่ซะก่อน แล้วพี่เลก็ก้มลงไปหยิบนาฬิกาของพ่อคืน ในที่สุดมันก็อยู่กับเจ้าของที่แท้จริง แล้วพัสดีก็บอกกับตำรวจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ เขาทำปืนลั่นใส่นายอำเภอตอนไปยิงนก ซึ่งตำรวจก็เชื่อเพราะพัสดีไม่เคยมีประวัติเสียหาย แถมนายตำรวจคนหนึ่งก็ยังเป็นสมาชิกในโบสถ์ของพัสดีด้วย หลังจากที่ตำรวจไปพัสดีก็รู้สึกผิดกับพี่เรพี่คอสเป็นอย่างมาก เขาไม่รู้ว่าจะชดใช้เวลา 40 ปีให้พวกพี่เรได้ยังไง เลยจะสั่งให้ลูกน้องร่างใบอภัยโทษให้พรุ่งนี้เช้า งั้นเลกับคอสก็ได้ออกจากคุกสิ ไม่ ถ้าออกแล้วพวกเราจะมายืนฝังศพให้พวกเขาอย่างนี้เหรอ และหลังจากนั้นพวกเขาเป็นไงต่อ นักโทษรุ่นน้องถามตาเฒ่า ตาเฒ่าก็เล่าต่อว่าพวกพี่เลพี่คอสยังคงอยู่ที่เรือนจำพอตั้งแต่วันนั้นพัสดีก็ไม่ได้ออกจากห้องน้ำอีกเลย เขาตายคาโถส้วม และเมื่อพี่เลพี่คอสแก่ตัวลงก็ได้ย้ายไปอยู่สถานพยาบาลที่เดียวกับตาเฒ่า เราทุกคนล้วนแก่ลงและได้รับอิสระต่อเมื่อตายไปแล้ว เราก็คงจะเป็นรายต่อไปที่จะได้ไปนอนในหลุม พี่เลบอกกับพี่คลอสซึ่งนี่ก็ทำให้พี่คลอสคิดแผนการที่จะหนีออก แต่พี่เรไม่เอาด้วย เพราะอายุปาเข้าไป 90 แล้ว แรงจะเดินยังแทบไม่มี อยู่รอความตายในนี้ดีกว่า แล้วพวกพี่แกก็ได้ตายสมใจ เมื่อจู่ๆก็เกิดไฟไหม้ที่โรงนอน ทุกคนหนีออกมาทันยกเว้นพี่เลพี่คลอดเช้ารุ่งขึ้นก็มีเจ้าหน้าที่มาเก็บศพสองคู่หูออกไป ก่อนจะนำมาฝังที่สุสาน ฟังเรื่องราวจบ พี่อ้วนนักโทษรุ่นน้องก็ถึงกับร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า แต่พี่พร้อมยังถามต่อ แล้วแผนที่คลอดคิดไว้ก่อนที่เขาจะตายมันเป็นไงอะแผนของเขาก็คือ ไปขโมยศพสักสองศพจากห้องเก็บศพมาไว้ในสถานพยาบาลตอนที่เขาจุดไฟเผา แล้วพวกเขาก็จะอาศัยช่วงชุลมุนแอบขึ้นรถดับเพลิงไป จากนั้นก็ซ่อนตัวจนถึงรุ่งเช้า แค่นี้พวกเขาก็รอดตัว ส่วนสองศพนั้นทุกคนก็จะคิดว่าเป็นพวกเขา เดี๋ยวนี่ลุงจะบอกว่าสองศพที่เราฝังนี่ไม่ใช่เรกับคลอดเหรอ <laughs> จริงหรือเปล่าตาเฒ่า <laughs> ตาเฒ่าจากไปโดยไม่ตอบอะไร แล้วหนังก็จบลงที่สองคู่หูเลกับคลอดพากันมานั่งดูทีมแยงกี้ด้วยกัน พวกพี่แกใช้เวลากว่า 65 ปีถึงจะหนีออกมาได้สำเร็จ เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Life คู่ปึกหาเขาปิ๊ง เป็นหนังตลกยุคเก่าที่สนุกและหักมุมดีค่ะ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ